สวัสดีครับเพื่อนๆคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้ก็มาพบกันดึกเลยแหละนะครับกับวันอาทิตย์ที่
ครับ
10 มีนาคมนะครับ ผมเองกับคุณตั้ง
ครับ
นะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากงาน Commart
อื
Comtech เลยนะ
ม ใช่
ก็เรียกว่าเพิ่งถึงบ้านเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะเนี่ย3 ทุ่มกว่าแล้วแหละ
3 ทุ่มกว่า
กว่าจะอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จเนี่ยก็โอ้โหเพลียจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ อาจจะวันนี้ไม่รู้จะได้ไลฟ์กันหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดต่อตัวคลิปนี้กันอีกเอาตัวบรรยากาศนะครับกับความรู้สึกแล้วกันนะครับที่เราเองไปงาน
ครับ
Commart กันมานะครับ และเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าคุ้มไหม
ครับ
aconztv ไปมาเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยของที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยเมาส์นะครับของ Thermaltake นะครับ
อ่า ครับ เมาส์สองตัว
สองตัวนะครับแก้วน้ำครบรอบ
แก้วน้ำ
25 ปีนะครับ Limited Edition นะตัวนี้เสื้อ
25 ปี Thermaltake ครับ เสื้อ อ่า
เสื้อ Thermaltake
มี Thermaltake
ที่เปิด ฝาของ Cooler Master นะครับ
อยู่ข้างหลัง
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกอันนี้ซื้
นี่ เออ
อนะครับ
ครับ
SSD นะครับ
ครับ
แบบ 2 ขนาดนะครับแล้วก็ที่พิเศษเลยอันไหนนะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์เอาของผมอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยว เอ้า
ของผมอยู่ไหนนี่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 
ฉันวางไว้ไหน นี่
นี่อันนี้
คนละแผ่นเลย
สายคอนโซลคนละแผ่นเลยเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยทำไมซื้อกันคนละแผ่นโอ้โห
อ่าต้อง
ตายแล้ว
ราคาพิเศษ
เพราะมันราคามันพิเศษจริงๆผมบอกเพื่อนๆไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ้าใครได้รับชมคลิปนะโอ้โหคงผมป้ายยาไปได้แน่นอน
อืม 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 อ่า
กับตัวเกม Zelda Tears of the Kingdom ถึงจะเป็นเกมออกนานไปแล้วหน่อยก็ตามนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่ก็เรียกว่าเกมนี้ราคาส่วนมากจะดีไม่ค่อยมีตกนะครับ
ครับ
เราได้มาในราคา
1,111 บาท
1,111 บาทนะครับโอ้โห
อืม
เรียกว่าราคาเนี้ย ถูกกว่ามือสองอีกละนะ
คุ้ม ใช่คุ้มมาก
คุ้มมากนะครับใครบอกว่าไม่มีราคาดีๆในงาน
อืม
Commart อันนี้มือหนึ่งนะเพื่อนๆยังไม่กรีดซีลเลย
มือหนึ่งไม่กี่ซิลใช
ยังไม่กรีดซี่ลเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ตัวเกมนี้เกมเดียวนะครับ
ใช่ครับมีเกมอื่นนะแต่ว่ามีบางเกมที่หมดไปแล้วหมดไปแล้วมีเหมือนกัน
มีเกมอื่นๆด้วย ใช่มีหมดไปก่อนล่วงหน้านะครับเรียกว่าเราไปได้กันมาในวันนี้โอ้โหคนให้ความสนใจแบบมาออกันแบบโดยไม่ได้นัดหมายกันเลยนะ
ครับ ครับ แต่ที่จริงผมก็ดีใจได้เกมนี้เพราะว่าก็อยากเล่นเหมือนกันในใจ ส่วนตัวผม
ใช่เซลดานะ
ภาค Breath of the Wild นี่ผมแบบบ้ามากเล่น
ใช่ใช่โอเคอันนี้ก็เป็นมาอัปเดตให้เพื่อนเพื่อนกันว่า
ครับ
มันก็มีสินค้าที่โอ้โหคุ้มค่ามากเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
แล้วคุณตั้งเป็นไงครับคุณไปเจอสินค้าอะไรที่มันดูพิเศษพิเศษบ้างใน 4 วันที่ผ่านมาเนี่ยเอามาพูดกล่าวกับเพื่อนๆหน่อยเพราะว่า
อ่า ถ้าพิเศษหน่อยผมจะเป็นบูธจิปเคลียร์ฝั่ง clearance sale แล้วกันครับโน้ตบุ๊กผมไปเจอโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งมันของ ASUS ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะโผล่มาหรอก แต่แบบมันดันมีอันเจอมาเขาส่งอะไรกันมาเอ้ย รุ่นตัวท็อปสุดเลยนะไม่รู้ของปีแล้วหรือปีนี้นะเป็น ROG Zephyrus ตัว Duo
อืม
สเปคก็จะเป็น Ryzen 9 7000 ซีรีส์ตัวท็อปสุดเลย
ใช่ใช่
แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น 4090
โอ้โห
ตัวเต็มวัต
ตัวเต็มเลยราคาเต็มเท่าไหร่ตอนนั้น
เปิดตัวมาราคาเปิดมาประมาณ1ครับผมจะผิด 149,909
โอ้โห 140,000นะประมาณไว้นะแล้วในงานตอนนั้น
ตี 140,000
clearance เท่าไหร่ โอ้โห
79,000มีประกันอีก
79,000แล้วเป็นไงครับของเหลือไหม
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
มีกล่องด้วยแต่กล่องอาจจะสภาพแบบ
อาจจะดูไม่ค่อยสวยหน่อยใช่ไหม
ครับ
แต่พอไปเห็นปุ๊บ
หมด
ก็ แป๊บเดียวไหม
แป๊บเดียวหมด
โอ้โห แต่ถ้าเห็นตอนนั้นถ้าเกิดคุณตัดสินใจซื้อได้ไหม
ก็ได้
ได้พวกยังไม่มีใครสนใจอยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าผมซื้อไม่ก็ไม่ซื้อแล้วคงไม่ถึง
ใช่แต่ว่าพอผ่านมากี่นาที
ผ่านมาประมาณ30นาทีเอง
โอ้โห30นาทีกลับไปดู
ครับหมด
ของหมด
ครับ
ขายไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ที่เหลือกันก็จะเป็นพวก gaming gear แล้วก็ไฮไลท์ก็เป็นการ์ดจอนะ3060 Ti ตอนนี้ก็ตอนนั้นที่ผมไปเจอของ clearance sale มันต่ำกว่าหมื่นละ
ต่ำกว่าหมื่น
ทั้ง2ยี่ห้อเลยตอนนั้นจะไม่ผิดว่ามีของ ASUS อีกยี่ห้อหนึ่งผมก็ถ้าจำไม่ผิดน่าเป็นของ Gigabyte นี่แหละครับผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เจอของค่ายแดงอันนี้ราคาก็ค่อนข้างดีนะ 7,000 ตัวท็อปปีตัวท็อปซีรีส์แล้วครับ 6,900 XT
ใช่ใช่ก็เรียกว่ามีสินค้าลดราคาเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับใน4วันที่เราไปเก็บข้อมูลกันมานะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาพูดในทางโซเชียลบอกว่าราคาไม่เห็นลดอะไรกันเลยไม่ค่อยสวยงามเนี่ยผมเถียงนะ
ต้องไปดูหน้างาน
ใช่ต้องไปดูหน้างานเสพข้อมูลแค่เฉพาะออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยบอกได้เลยว่ามันก็ได้ในระดับ
แต่ละวันมีการเปลี่ยนแปลงด้วย
ใช่แต่ละวันโปรโมชั่นก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับแล้วก็บรรยากาศงานเป็นไง4วันที่ผ่านมา
สรุปไปเลยครับ 1-2 วันแรกครับก็จะดูแบบว่าว่างๆดูล้างไม่ค่อยมีคนเข้าพนักงานนี่เดินสะดวกมากทำงานอะไรคล่องไปหมด
คนน้อยหน่อยคนน้อยหน่อย
พอเริ่มมา
เสาร์วันอาทิตย์
หลังบ่ายเป็นต้นไปหลังเที่ยงเนี่ยอัดกันแน่น
อัดเต็มที่นะครับ
เต็มที่วัยรุ่นอะไรมาหมด
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ ตัวบูธที่ดูแล้วค่อนข้างคึกคักนะครับที่เราเห็นกันเลย
นะเป็นบูธแข่งรถ
บูธเกมแข่งรถต่างๆที่ให้ทดลองเล่นกันฟรีนะครับบูธของ Thermaltake
Thermaltake Logitech โดยตรง
แล้วก็
AMD
ของ AMD
เป็น Sim Racing
Sim Racing ก็ที่ว่าโอ้โหจัดเต็มๆคนมาออกันลงทะเบียนเพื่อจะเล่นนะ
ต่างชาติก็มี
ใช่แต่นี่บอกเลยนะเล่นฟรีนะเพื่อนๆ
ใช่เล่นฟรีไม่เสียตังค์
เล่นฟรีแล้ว
ได้ของแถมด้วย
ได้ของแถมของรางวัลด้วยถ้าคุณสามารถจัดอันดับดีๆนะครับซึ่งไอ้นี่แหละ ที่เราได้กันมานี่แหละนะครับที่บอกว่าคุ้มไม่คุ้มเนี่ยไปงาน commart เนี่ยไม่เสียตังค์นะเพื่อนๆเนี่ยที่ได้กันมาเนี่ยของบางอย่างเนี่ยได้มาฟรีก็เรียกว่าคุ้มสำหรับตัวผมกับคุณตั้งแน่นอนใช่ไหมฮะคุ้มแน่นอนนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ไปแข่งเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับมันก็มี
ของ
ตัว ต่างๆเนี่ยราคาพิเศษ
ตัวนี้ Nintendo วันพรุ่งนี้ก็ไม่น่ามีแล้วงานหมดแล้ว
ใช่งานมันจบแล้วแต่เนี่ยเรามาสรุปให้เพื่อนๆกันนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ได้ดูในช่อง aconz คลิปเมื่อ เมื่อวานนี้นะครับก็คงจะทันเนี่ยเตรียมตัวกันทันแน่นอนสำหรับสายคอนโซลนะครับกับตัวต่างๆนะครับกับตัวเกมของ
ครับ ครับ ครับผม
Digital Switch นะครับแล้วก็
อ่า
ตัวบูธที่เรียกว่าโอ้โหให้ความรู้แบบจัดเต็มเลยนะ
อ่า เอา เต็มแต่คนเงียบ
คนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ
ก็เป็น น่าจะเป็นบูธของ Zotac Gaming
Zotac Gaming อยู่ติดกับมีของ Cooler Master ที่มีเคส
Gigabyte
ของ Hub ของ Cooler Master
ใช
โช่ว์อยู่กับ
ตรงนั้นผมก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ของ
โซนนั้นแหละ
AI Stable Diffusion
ใช่ที่เขามาให้ความรู้
ที่เขาทำเกี่ยวกับ AI ใช่เรียกว่าผมลัดขั้นตอนการทำ
นะครับในการใช้งาน เรียกว่าพวกเราเนี่ยไปถึงนะถามเจ้าหน้าที่เนี่ยโดยตรงเลย
ใช่ถามแอดมิน
โปรแกรมเนี่ยที่กำลังงมมันอยู่เนี่ยแทบจะแบบชั่วโมง2ชั่วโมงแต่พอมาถามเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหลัดขั้นตอนไปได้แบบ5นาทีรู้แล้วอ๋อคำสั่งนี้คือยังไงในการเจนภาพเป็นยังไงโอ้โหสนุกสนานนะครับ
เป็น เยอะ ใช่ครับ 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 สนุกสนานก็พาเพื่อนอะไรมาวันนี้วันสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
ก็เล่นเยอะเลยครับเป็นชั่วโมงอะครับ
ใช่ เป็นชั่วโมงอยู่กันตรงนั้นแหละ
เพราะว่า คนไม่ค่อยมีเงียบจริงๆเต็มที่เต็มที่ไม่กัก
ใช่แล้วพี่ๆเขาก็ให้ความรู้เต็มที่ นะครับคุณไม่รู้ไม่อะไรเนี่ยโอ้โหให้แบบ
ถามพี่ครับ
โอ้โหเรียกว่าผมว่าลัดขั้นตอนได้เลยแหละนะ
ใช่ครับแล้วขั้นตอน
ใช่ใช่อันนี้แหละก็เป็นตัวบรรยากาศต่างๆแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราได้สัมผัสมากับงาน Commart Comtech ครั้งนี้ก็เรียกว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
คุ้มกว่าครั้งอื่นเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มี Stable Diffusion เนี่ยผมบอกว่าก็อาจจะเฉยๆหน่อยนะอาจจะเหมือนกับครั้งก่อนๆ
อ่า ใช่ แต่อันนี้เราไปเจอขุมทรัพย์เราไปเจอเหมืองเพชร
ใช่ ใช่เราไปเจอ
อ่า
Stable Diffusion โปรแกรมในด้าน
ครับ
AI เนี่ยโอ้โหว้าวเลยนะครับว้าวเลยแล้วก็จะได้เห็นฮาร์ดแวร์ต่างๆที่ใช้ในการ
ใช่ครับ
gen ภาพนะครับ
ใช่ครับ
gen ภาพของ
แล้วก็ได้รู้วิธีต่างๆว่าเออมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเออก็มีต้องเล่นหลายอย่างหน่อย
ใช่แล้วก็การจัดสเปคต่างๆที่จะให้เหมาะสมกับการที่จะเอามาใช้
ครับ
AI ในการ generate นะครับหรือว่าการมาช่วยการทำงาน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ มีอะไรเสริมอีกไหมคุณตั้งมาถึงช่วงท้ายละ
ก็ช่วงท้ายนี้ก็ถ้าใคร ไม่ได้ไปก็ เรียกว่า
รอรอบหน้า
เรารอบหน้า
รอรอบหน้ารอรอบหน้านะครับรอรอบหน้าบางทีอย่าเชื่อข้อมูลแค่ออนไลน์อย่างเดียวนะ
รอบหน้า เออใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องดูหน้างานกันเป็นวันๆด้วยนะครับซึ่งผมก็มองว่าก็โอเคแล้วแหละนะครับก็มีความคุ้มค่าอยู่ถึงจะไม่มีแคมเปญลดราคาของ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
Shopee Lazada อะไรเข้ามานะครับ
ครับ
ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับยังโอเคเลยแหละนะครับบรรยากาศต่างๆภาพรวมก็คึกคัก
ครับใช่ใช้ได้ ครับ ครับ
นะครับคึกคักนะครับแต่ถ้าให้ดีก็ถ้ามี Advice มาก็
ก็จะคือกันนะ
นะ ก็น่าจะคึกคักมากกว่านี้นะครับ
ครับ
โอเคอันนี้ก็ลากันเพื่อนๆกันไปประมาณนี้แหละนะครับกับ4วันที่พวกเราไปคลุกกันมาเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวสกู๊ปพิเศษเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ เกมแข่งรถเนี่ยที่เราได้รางวัลกันมานะครับที่คุณตั้งได้รางวัลกันมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแบบพิเศษพิเศษนะครับเดี๋ยวผมก็พยายามที่จะ
ครับ ครับ ครับ
คิดเนื้อหากันนิดนึงแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับ ครับ ไปก่อน ครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บคัรับผม
บฟู่